ต่อไปมาดูนะคะการบอกคู่กรดเบสของสารนะคะ สมมติว่าโจทย์ถามว่าจงบอกคู่กรดของสารต่อไปนี้ จงบอกคู่เบสของสารต่อไปนี้ เราจะมีหลักการพิจารณายังไงนะคะ ตัวอย่างเช่น HCl บวก H2O ก็จะได้เป็น H3O บวกบวก Cl ลบ จากตรงนี้นะคะ <coughs> เราก็จะได้ <coughs> คู่กรดเบส2คู่ ก็คือ 1 คู่แรกก็คืออะไรคะ HCl HCl เป็นกรดนะคะ กับ Cl ลบ Cl ลบเป็นเบสนะคะ อีกคู่หนึ่งก็คือ H2O กับ H3O บวกนะคะ H2O S H2O เป็นเบสนะคะ แล้วก็ H3O บวกเป็นกรดนะคะ ทีนี้เริ่มมาดูว่า คู่กรดเบสอันนี้หนึ่งคู่นี่คู่ที่หนึ่งนี่คู่ที่สอง คู่กรดเบสแต่ละคู่เนี่ย กรดกับเบสเนี่ยก็จะมีไฮโดรเจนต่างกัน1ตัวโดยกรดก็จะมีไฮโดรเจนมากกว่าเบส1ตัวนะคะสมมติว่าโจทย์ก็ถามว่าเดี๋ยวครูจะลบตรงนี้นะคะจากตรงนี้ โจทย์จะถามว่าจงบอกคู่เบสของกรด HCl คู่เบส แสดงว่าต้องมีไฮโดรเจนหายไปจากคู่กรด1ตัวนะคะจากเดิม HCl มันมี คู่เบสนะคะดูนะคะ คู่เบสมีไฮโดรเจนหายไป1ตัว ไฮโดรเจนก็คือหรือว่า S หรือว่าโปรตอน S บวกหายไป1ตัวก็เหลือ Cl ลบนะคะนี่คือคู่เบส ต่อไปถ้าเกิดครูถามว่าตรงนี้ดู สมมติครูให้กรด อันนี้เบส ครูให้ Cl ลบมาเป็นเบสถามคู่กรดของ Cl ลบ คู่กรด แสดงว่าต้องมีไฮโดรเจนมากกว่า HCl เท่าไหร่คะ1ตัวไฮโดรเจนหรือว่าโปรตอนค่ะโปรตอน S บวกกับ Cl ลบรวมกันประจุบวก1ลบ1หายไปค่ะก็คือ HCl นะคะ กรดมีโปรตอนมากกว่า1ตัวเบสมีโปรตอนน้อยกว่าคู่กรด1ตัวเข้าใจไหมคะ ต่อไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะสมมุติครูถาม ครูลบใหม่ จากตรงนี้ ครูให้เบสเป็น H2O คู่เบส ถามคู่กรดของเบส H2O คู่กรดจะมี ไฮโดรเจนมากกว่าคู่เบสกี่ตัวคะ1ตัวใช่ไหมคะ ก็ S2O แล้วก็บวกอะไรคะ S บวกบวกกันก็กลายเป็นอะไรคะ ได้เป็นเท่ากับ S3O บวกนะคะ S3O บวกนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูลบใหม่ เอาทางนี้ก็ได้ กรด เบส ครูให้กรดเป็น S3O บวกถามคู่เบสของ S3O บวกเท่าไหร่คะคืออะไรคะ คู่เบสมีอะไรหายไปคะ โปรตอนหายไป1ตัว เพราะฉะนั้นเดิมมีอยู่ S3O บวกก็แยกตัวนี้ออกมา ใช่ไหมคะอย่างนี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ หายไป1ตัวก็เหลือเป็นอะไรคะ H2O นะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน เช่น จงบอกคู่เบสของสารต่อไปนี้ จงบอกคู่เบส ของสาร ต่อไปนี้ จงบอกคู่เบสของสารต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1 SiO4 นี่คือใครคะคือเขาให้กรดมานี่เขาให้กรดมา ก็ถามเบสถามคู่เบส คู่เบสคือใครคะ คู่เบสคือ ใครคะคู่เบสคืออะไรหายไปคะคู่เบสอะไร หายไปคะ SiO4 เป็นกรด คู่เบสจะมีไฮโดรเจนน้อยกว่ากรด1ตัวก็เอากรดออกไป ก็ไฮโดรเจนบวกออกไปก็คือโปรตอนออกไปแล้วก็มาแยกค่ะโปรตอน แล้วก็ I อะไรคะ I O 4 ลบ เนี่ย เอาอะไรออกไปคะคู่เบสไฮโดรเจนออกไปก็เหลืออะไรคะ IO4 ลบตอบนะคะ ต่อไปถ้าเกิดข้อที่2 HSO3 อันนี้เป็นกรดถามคู่เบส ถามคู่เบส ก็ S บวกแตกเลยค่ะ S3 ลบ ตรงนี้มันมีลบอยู่แล้วนะคะตรงนี้มีลบอยู่เห็นไหมยังตรงนี้มีลบอยู่แสดงว่าบทเดิมมันมีลบอยู่แล้วได้แตกตัวมาอีกบวกหนึ่งเอาใหม่นะคะตรงนี้มีลบอยู่ อันนี้ก็เป็นบวกหนึ่งแสดงว่านี่ก็จะติดลบอีกลบหนึ่งก็คือกี่ลบคะ2ลบ ดูดีๆนะคะ คู่เบสของมันเอาอะไรออกไปคะไฮโดรเจนออกไปตอบ SO3 2 ลบ ได้นะคะ ต่อไปข้อที่3 S2PO4 ลบ อันนี้ก็ให้กรดมา ก็ให้ตัวนี้มาถามคู่เบสค่ะ คู่เบสของมันก็คือ เราแตกตัวนี้ออกมาเลยนะคะ แตกตัว H บวกออกมา S บวก1ตัวแล้ว แสดงว่านี้เหลืออะไรคะ เหลือ S P O 4เดิมมีอยู่ลบ1ตรงนี้ออกมาบวกติดลบอีก1ก็กลายเป็นกี่ลบคะ2ลบ ตัด H บวกออกไปก็กลายเป็น SPO4 2ลบนี่คือคู่เบสของมันนะคะ ต่อไปค่ะ ได้ไหมคะ ต่อไปค่ะเพื่อกับก็ถามคู่กรดบ้าง จงบอกคู่กรด ของสาร ต่อไปนี้ถามคู่กรดบ้างนะคะเช่นข้อที่1 SPO4 2ลบอันนี้ก็ให้เบสมาก็ถามกรด คู่กรดของตัวนี้ ถามคู่กรดแสดงว่ามีไฮโดรเจนหรือว่าโปรตอน H บวกนั่นแหละ เพิ่มมากี่ตัวคะ1ตัวเราก็เขียนตัวเดิมเลยค่ะ ใช่ไหมคะ คู่กรด เบสมันเนี่ย คู่กรดของมัน S บวกบวกกันอะไรคะ P O 4 2ลบ ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น H S กี่ตัว S กี่ตัว2ตัวก็ห้อย2แล้วก็ P O C P O C นี่บวก1บวกเดียวนี่2ลบก็เหลือกี่ลบคะ ลบเดียว นี่คือคำตอบค่ะนี่คือคู่เบสของ SPO4 2ลบนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะได้ไหมคะ ต่อไปข้อที่2 HS ลบ ก็ให้เบสมาแล้วถามคู่กรด นะคะ ถามคู่กรด คู่กรดมีอะไรมากกว่า1ตัวคะโปรตอนใช่ไหมคะ คู่กรดมีโปรตอนมากกว่าเบส1ตัว S บวกบวกเข้าไปเลยบวกกับใครคะ S S ลบได้เป็นใครคะ ได้เป็น H กี่ตัวคะตรงนี้2ตัวใช่ไหมคะ S 2ตัว รวม H ก่อนนะคะต่อไป S ทีนี้ต่อไปมารวมอะไรคะรวมประจุบวก1กับลบ1เหลือ0ก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้คือคำตอบค่ะ นะคะ ต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะเอามาดู CO 3 2ลบ CO 3 2ลบนะคะข้อที่3อันนี้เป็นเบสนะคะถามคู่กรด คู่กรดก็คือ คู่กรดของมันก็คืออะไรคะ ก็คือต้องมี S บวกเพิ่มไป S บวกบวก CO 3 2ลบ ได้เป็นอะไรคะ เกิดเป็นอะไร S CO 3ประจุบวก2ลบบวก1ก็เหลืออะไรคะ ลบเดียวค่ะนี่คือคำตอบ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะนี่ข้อที่2ค่ะ โอเคนะคะ